ให้อาจารย์จับโมเดล เสื้อตัวนี้ใส่แล้วไม่ต้องรีดนะ เข้าใจป่ะรีดไม่ได้ไม่ต้องรีดแล้วนะ <laughs> จันเสื้อตัวนี้ใส่แล้วไม่ต้องรีดนะ
พอวางไว้เท่าเส้นนี้นะฮะ เย็บให้ห่างจากนี่มานิดหนึ่ง เย็บนี่ออกไปนี่เลยนะ ปึ๊บออกไปเลย แล้วเย็บด้านนี้ ปึ๊บเนี่ยออกไปเลย
ได้นะเรียบร้อย
หลังจากนั้นก็
พลิก
โน้มมาพลิกมาด้านนี้ มาเย็บกดหนึ่งตีนผีให้ได้เลยนะ
เย็บก้นหนึ่งตีนผี
ส่วนมากเราจะเย็บน้อยกว่าเย็บน้อยกว่าไม่ดี เย็บประมาณแค่นี้นะครับ
ได้ละเรียบร้อย
ให้อย่าเหนียวไม่ได้นะค่อยๆตามสบายมันเธอก็มาเย็บ ชิดหางม้าเธอเนี่ย มาถึงเส้นนี้พอดี ปักเข็มลงตรงนี้ก่อนนะปักเข็มลงกลางเดินมาถึงเส้นจักรเส้นนี้ แล้วย้อนกลับมาด้านนี้ นะ ปักเข็มลงตัวนี้ก่อน
ปักเข็มตรงข้างตรงริมผ้าข้างนอก
เรียนนะ
จากไหนอาจารย์
ปักเข็มตรงนี้ นะ เดินมาถึงเส้นนี้ หมุนกลับ นะ
ตีกับ
ถ้าหากว่าเธอเย็บแล้วให้จักรถอยหน้าหลังเองเนี่ยฝีเข็มมันจะไม่ลงที่เดิม
อ๋อเข้าใจละ หมุนหมุนหมุน
แล้วตรงนี้มันจะเหยินขึ้นแล้วทำให้เธอเข้าปกนี่ยากนะหลังจากนั้นเราใช้มือ4 นิ้วเลยนะ ค่อยๆไล่มา ไล่มา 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 ไล่มาเรื่อยๆทำทำนองเดียวกัน
สองข้างทำเหมือนกันปักปีเข็มแค่เดินล็อกแค่นี้
อ่ะ ครับอย่าให้เลยเส้นนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าแนวเปิดตรงนี้มันจะออกไปมันจะไม่สมดุลกัน
เข้าใจ
นะ
ได้ได้
ตั้งอยู่นะเสร็จแล้วเธอก็ ฉิบไปนิดนึง นะ คิดเฮ้ยทำไมไม่เย็บกันมาหมดนี่วะเนี่ย
หมดนี้เลยเหรออาจารย์
หมดนี่เลย
อ้าวเย็บทับไปเลยเหรอ หนูไม่รู้เย็บผ่าน
เย็บผ่านไปเลยเดี๋ยวเป็นโบตรงนี้อีก
ไม่ ว่าแล้วเย็บทับหนูทำไปสองข้างทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวเย็บให้ใหม่เย็บให้ใหม่
เย็บออกมาเลยเว้ย
สื่อคนละอย่าง
เดี๋ยวก็ขิดนิดเดียวนะ พอขิดนิดเดียวเสร็จเธอก็มาพับตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูโบแล้วตัวนี้ เราก็มาบีบไว้แน่นๆ
แบบพลิก
เป็นรูโบแล้ว
เดี๋ยวหนูเย็บใหม่
เสร็จแล้วเราก็พับแล้วอย่าให้มันเหยินออกมานะให้มันเป็นเส้นนี้นะเส้นนี้ก็อย่าให้แลบมาให้มันอยู่ในแนวนี้เดี๋ยวเราจะได้เปิดเย็บตรงนี้มันจะแนบกับคอเสื้อเธอ
ได้
ก็เย็บต่อนะครับ ให้มันเหยินมานิดเดียวนะ เห็นไหม
มันเยินมาฝั่งไหนจาน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้ก็ถ้าว่าไอ้ด้านล่างเนี่ยเยอะขึ้นนิดนึง
ครับครับเวลาเราพลิกมาจะมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
ถ้ามันจะมองเห็นเนี่ย เนาไว้นะเดี๋ยวเราจะมา
แนวส่วนบน
เสาเส้นสุดสีให้ได้มัดไว้ให้แน่นเลยนะ
ได้ได้ได้ เจียนทิ้งเหรอครู
เจียนทิ้งเดี๋ยวจะเจียนอีก เธอรีดตรงนี้ให้ครูนะ
ค่ะ
รีดให้เป็นรอยเลยนะครับ รีดให้เป็นรอยรีดขีดช็อก รีดแล้ว ขึ้นมาแล้วก็ช็อกขีดไว้ให้ครูนะครับ
ได้เลยฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ครับอย่างนี้เลยนะฮะ ขีดตรงเส้นจากเส้นนี้นะ ขีดไว้
เส้นจักร
เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะแล้วก็มันมาถึงมาสิ้นสุดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเธอขีดเส้นตื้นมานะ
ตีตรงออกไปสองข้าง
ครับ เนาไว้ค่อย
ทีนี้หาตำแหน่งเลยจ้ะ
มันอยู่ตรงกลางนี่พอดีนะ เอาไม้บรรทัดมาสิ
จะรอยขีดนี่เท่ากับรอยที่เราพับสันปกเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ฮะมันจะแบ่งระหว่างตรงนี้กับตรงนี้
อ๋อข้างบนกับข้างล่าง
คอฐานคอล่างนี่นะฮะเราแบ่งขึ้นกันพอดีเวลาเราพับมาเนี่ยเราจะ เดี๋ยวเราจะได้
อันนี้ห่างกันหนึ่งไม้บรรทัด
เอากรรไกรมาดิ
ค่ะ
เธอไปตัดผ้าทีนี้เฉลียงนะ ตัว2 นิ้ว ยาว 10นี่ไม่พอนี่นะ14 10 14
16
ประมาณ16 นิ้วครึ่งเลยนะโต2 นิ้วเป็นผ้าเฉลียงนะ โต2 นิ้วเป็นผ้าเฉลียงยาว16 นิ้ว
ชิ้นหนึ่ง
1 ชิ้นเสร็จแล้วก็ไปวางเย็บเศษหนึ่งตีนผีกว่าๆนิดหนึ่งนะ
วางเย็บตรงนี้
ฮะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็รีดแยก เราไม่ฟูดู
ได้
เศษ3/8นี่นะอย่าให้เกินเศษ3/8เย็บตื้อมานี้
กับเส้นนี้
สุดนี่เลย กับพอดนี้
เฉพาะคู่นี้
ค่ะ
แค่นี้พอ
แล้วก็รีดแยกออกจากกัน
รีดแบบตะเข็บ
ให้เธอมาดูแล วันพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูเข้ามาสายอาจารย์หนูอยู่ตรงสวนลุมเนี่ยนะเขามีอบรมไอ้นี่ อบรมอะไรนี่ออกกำลังกายเนี่ยตรงประตู2อะเดี๋ยวหนูเข้ามา
ตรงนี้ก็รีดนิดนึงนะพอรีดนิดนึง ก็ขีดไว้นะครับ ขีดไว้นะ เสร็จแล้วก็พลิกออกมาด้านนี้เธอ พลิกด้านนี้เปิดด้านนี้มาขีดไว้เลย
ขีดเส้นเดียวกัน
ขีดไปเยอะไปเลยนะตอนนี้จะเข้าตัวแล้วตอนนี้
ตรง สองข้าง
ทั้งสองข้างนะ
อันนี้คือขีดตำแหน่งเดิม
ขีดตำแหน่งเดิมเนี่ยนะฮะพอตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัว mark ให้สำคัญเลยตรงนี้นะเส้นนะ
แล้วก็
ให้ชัดเจน
ตัวนี้
เอา
แค่นี้
นะ พอรีดดีเสร็จแล้วก็ เย็บผ้าตรงนี้นะให้มันติดผ้าขาว
อ่ะสองข้าง
นะ เย็บติดผ้าขาวไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดได้
แล้วหลังจากนั้นล่ะจ๊ะ
ก็เย็บริมๆนี่สิ